EP นี้จะมาสอนซ่อมม่านม้วนขาดเอง ไม่ต้องพึ่งช่างนะครับ EP ก่อนนู้นมีโซ่หลุด มีโซ่ ขาดใช่ไหมครับ พอมา EP นี้ <laughs> ใบขาดนะครับ ก็สำหรับตัวม่านม้วนอ่ะเนื้อมันจะเป็นตัว PU ใช่ไหมครับผมเราสามารถใช้ตัวเทปใสหรือเทปผ้าก็ได้ เอาที่เป็นแบบสีเดียวกับตัวม่านม้วนเราเลยก็ได้ หันด้านหลังมาแปะกลับเข้าไปนะครับ คือถ้าเกิดจะยืนทำก็ได้ หรือจะถอดผ้าม่านออกมาตั้งตรงพื้นแล้วก็ทำก็ได้นะครับ แล้วก็แปะแล้วก็สนิทไป แต่ว่าต้องแปะตรงด้านหลังนะ ไม่ให้ตัวเทปแบบมันโชว์ด้านหน้า คราวนี้เวลาที่เราเปิดปิดอ่ะ มันก็จะสามารถ ปิดตรงฝั่งที่ปิดมีเทปได้ละนะครับผม เพียงเท่านี้ก็สามารถกลับมาใช้งานอย่างเก่าได้สำหรับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับผ้าม่านนะครับ ลองคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามา แล้วเดี๋ยวผมจะหาวิธีแก้ไขให้สำหรับ EP นี้ไปก่อนครับ ถ้าเกิดชอบฝากกดหัวใจกดติดตามด้วยครับ